เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกแล้วนะครับผมหายหน้าหายตากันไปหลายวันนะครับ เพราะว่าไปเล่นเกมอื่นอยู่นั่นเองนะ <laughs> แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับมีข่าวอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดมานะครับ จะทำการอัปเดตในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะครับ 11 เดือน 10 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่ม อะไรปรับปรุงอะไรเปลี่ยนอะไรลดไปบ้างนะครับ และที่สำคัญมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูรายละเอียด patch กันนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโค้ดก่อนละกันอัปเดตโค้ดใหม่กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับสายฟรีหรือทุกคนที่เล่นเกมนี้อยู่นะฮะผมก็มีมาให้เพิ่มเติม 2 โค้ดนะครับ ก็คือเป็นโค้ด100 เพชรและอีกหนึ่งโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดสำหรับยาเขียวนะครับนี่ที่จะได้นะครับ2อันล่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้โค้ดเก่าเนี่ยมันหมดเวลาทำการไปแล้วหมดเขตไปแล้วนะครับ หลายๆคนก็พิมพ์ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าพี่ไอ้โค้ดก่อนหน้านี้ทำไมใช้ไม่เห็นได้เลยนะครับจะทำยังไงได้บ้างโค้ดมันกดไม่ติดโค้ดมันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกให้ตรงนี้ก่อนเลยว่าโค้ดมันหมดอายุแล้วนะครับ หรือว่าหมดเขตแล้วนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการลบโค้ดอันเก่าทิ้งนะครับ และใส่2โค้ดนี้ให้ใหม่แล้วเอาไปเติมกันได้เลยนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ตัว patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยจะทำการอัปเดตในวันที่ 11 เดือน 10 นะครับ อันแรกเลยที่จะเพิ่มมานะครับ ก็คือในส่วนของเพิ่มบทที่ 7 นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีถึงแค่บทที่ 6 เท่านั้นนะครับ patch ใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยจะทำการเพิ่มบทที่ 7 เข้ามาทำให้เราเนี่ยมีอะไรเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หัวร้อนในการจัดทีมลงด่านนั่นเอง <laughs> ส่วนอันที่2นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาที่หลายคนพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือตัวละคร SSR มิเรียมตัวนี้นี่เองนะครับโอ้โหดูแม่เสือชีต้าน้อยนะครับโอ้โหอย่างเท่ smart dog เลยนะ เตรียมน้ำหอมกันไว้ให้พร้อมเลยนะครับปลดเลเวล3กันอย่างด่วนนะฮะ <laughs> ใครมีเลเวล3แล้วเอามาแชร์มาฝากผมบ้างนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตใหม่นะครับ ผมนี่ก็ดองไว้ส่วนเอาให้ดูไม่ได้นะเอาให้ดูไม่ได้หน้านี้ ผมก็มีดองไว้บ้างนะครับ น้ำหอมนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าผมจะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเก็บตั๋วรอชมกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำการเข้าตู้ก๊อตนะครับสำหรับตัวมิเลียมตัวนี้ส่วนตู้ตั๋วฟ้าเนี่ยจะเข้าหลังบทที่ 8 บทที่ 8 เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเข้าใน patch ต่อๆไปนะครับ ก็อาจจะต้องรอกันสักนิดนึง ส่วนหัวข้อที่ 3 นะครับที่จะทำการอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็คืออาวุธประจำของตัวมิเรียมเนี่ยครับตู้อาวุธประจำเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะเป็นตู้เหมือนพวกตัวอย่างเงี้ยเนี่ย relic อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตู้ summon ที่เป็นตู้อาวุธโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของมิเรียมด้วยที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็อาวุธของมิเรียมนั่นแหละ เพราะอย่างพวกตัว SSR พวกตัวโดนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีอาวุธประจำตัวทุกคนนะครับ หรือทุกตัวนั่นเอง อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน ส่วนข้อที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกปรับค่าความสมดุลของเกมนะครับให้เล่นได้ดีและก็ง่ายยิ่งขึ้นเหมาะสมยิ่งขึ้นไม่ยากจนเกินไปนะครับปรับความยากของ quest มือใหม่นะครับเพิ่มเวลาให้เป็น 28 วัน quest มือใหม่คืออันไหน quest มือใหม่คืออันนี้ครับนี่เห็นไหม Newbie Quest นะครับนี่ไอ้ที่มี 7 วันนั่นแหละเราต้องทำการรีบเคลียร์นะครับเห็นไหมเวลาเนี่ยเหลืออีกแค่ 4 วัน 22 ชั่วโมงเท่านั้นแนะนำนะครับให้รีบทำการเคลียร์ quest มือใหม่ด่วนๆเลยนะครับสำหรับทุกคนเลยผมก็สายฟรีนะเห็นไหมผมยังเคลียร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ตั๋วสุ่มทองถึง 20 ใบเลยนะครับ 10 ใบแรกเนี่ยเราจะได้จากตอนเคลียร์ quest มือใหม่เสร็จนะครับเราจะได้ 10 ใบเนี่ยเคลียร์ทั้ง 7 วันเลยนะเสร็จเราจะได้มา 10 ใบแล้วก็เขามีเขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดใครที่เคลียร์ quest มือใหม่เนี่ยเสร็จก่อนทำการอัปเดตเซิร์ฟหรือว่าอัปเดต patch เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก 10 ใบเท่ากับว่าเราจะได้เป็น 20 ใบเลยนะครับถ้าใครเคลียร์ quest มือใหม่เสร็จก่อนทำการอัปเดตเซิร์ฟนั่นเองก็อย่าลืมไปลุยกันด้วยนะฮะกลับมาที่หัวข้อการปรับปรุงสมดุลเกมนะครับหัวข้อการปรับปรุงสมดุลเกมเนี่ยนอกจากเพิ่มเวลาแล้วนะครับของ quest มือใหม่อันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเปลี่ยนพวก quest นะครับที่ต้องจบเนื้อเรื่องให้จบระดับต่ำลงนะครับจะได้เล่นง่ายขึ้นเปลี่ยน quest มือใหม่บางอันที่ยากนะครับให้มันง่ายขึ้น อย่างอันไหนที่ยากๆเราผมดูแล้วก็ไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็เล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามทุกคนเรื่อยๆนะครับไม่ได้เล่นแบบรีบอะไรมากมายนะครับก็ยังผ่านได้สบายๆสำหรับผมนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีแจกรางวัลนะครับแต่รางวัลโดยรวมเนี่ยทั้งหมดยังเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับแล้วก็แจกตั๋วทอง10 อันนะครับเพื่อชดเชยโอ้โหเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเฟี้ยวเลยสำหรับคนที่เล่น quest มือใหม่นะครับจบไปแล้วเนี่ยก่อนอัปเดตก็จะได้ตั๋วทอง10 อันอย่างที่ผมบอกไปนะครับส่วนหัวข้อต่อไปปรับในเรื่องของพวกเงินนะครับจะทำการเพิ่มด่านฟาร์มเงินเข้ามาด่านฟาร์มเงินคือไหนเนี่ยครับไอ้พวกที่เป็นเนี่ยโกนะครับหรือว่าเหรียญทองเหรียญเงินที่ไว้ใช้อัพพวกตัวละครต่างๆนี่แหละโอ้โหยิ่งเวลเยอะยิ่งตัวละคร เปลี่ยนมากเท่าไหร่นะครับยิ่งอัพแพงมากเท่านั้นนะครับเพิ่มความโหดเนี่ย อันนี้ก็จะเปลี่ยนพวกเพิ่มอันที่5เข้ามานะครับเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยมันมี stage 3นะครับอันนี้ก็มีถึง stage 4อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นระดับที่5เข้ามานะครับหรือว่าอันที่5นั่นเอง stage 5นะฮะทั้ง2แบบเลยแล้วก็เปลี่ยนความยากของด่านฟาร์มเงินเปลี่ยนราคาของของขายนะครับที่ใช้ในร้านค้าพวกนี้ต่างๆนะครับ อันต่อไปนะครับจะปรับทำการพวก quest ประจำวัน quest ประจำวันจะอยู่ตรงนี้ครับที่เป็นรูปตัวโน้ตเนี่ยฮะปึ๊บคลิกเข้ามาในส่วนของตรงนี้พวก quest ประจำวันเนี่ยบาง quest มันจะยากเกินไปนะครับแต่สำหรับผมแล้วมันก็ยังถือว่าอยู่ใน rate ที่พอรับได้นะสำหรับ quest ประจำวันแต่ว่าปรับให้ง่ายขึ้นก็ดีนะแล้วก็ quest ประจำวันนะครับก็จะเนี่ยนอกจากเปลี่ยน quest ที่ยากเกินไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนรางวัลนะครับที่เป็นน้ำหอมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มหรือจะลดหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับแล้วก็เพิ่มเงินรางวัลโดยรวมนะครับจาก 13,000K หรือว่า 13,000 นั่นแหละ เป็น 18,000 ต่อวันนะครับไอ้พวก quest ประจำวันต่างๆเนี่ยแล้วก็ปรับ quest ประจำสัปดาห์ด้วยเปลี่ยนพวก quest ที่ยากเกินไปนะครับเหมือนกันเลยแล้วก็เพิ่มน้ำหอมนะเพิ่มความหอมเข้าไปนั่นแหละแสดงว่า GM เนี่ยให้ความสำคัญกับผู้เล่นมากๆนะครับเห็นว่าน้ำหอมเนี่ยมันต้องใช้เยอะนะมหาศาลจริงๆเพราะว่าตัวเดียวมันไม่พอ <laughs> เขาเลยจัดไปให้เลย3ขวดนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็เพิ่มเงินรางวัลเหมือนกันเลยโดยรวมนะครับจาก 11,000 เป็น 30K นะครับหรือว่า 30,000 นั่นเองโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะทำการแก้พวกที่พิมพ์ผิดนะครับอย่างเช่นพวก skill หรืออะไรพวกนี้ของ c a t e l a SSR นะครับประมาณนี้โดยรวมแล้วก็ถือว่าปรับปรุงระบบเกมให้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่จะมาแจ้งให้ในวันนี้เดี๋ยวมารอดูกันในวันอัปเดตอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ